สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปอก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบมะปรางไข่ไก่ในรูปแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร ดิ้นสี และหลอดนมค่ะ แล้วก็ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลจะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ตามชอบ เริ่มต้นการตัดริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้เราจะตัดริบบิ้นทั้งหมด 2 ชุด โดยชุดที่ 1 จะเป็นเส้นหลัก จะตัดเส้นหลักอยู่ที่ความยาว 28 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นชุดที่ 2 ก็จะเป็นการทำใบค่ะ ริบบิ้นในการตัดทำใบนะคะ จะตัดอยู่ที่ความยาว 8 เซนติเมตรจำนวน 1 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะมุมตรงทั้ง2ฝั่งนะคะ และต่อไปค่ะในส่วนของเส้นผูกใบนะคะ เราจะตัดอยู่ที่ความยาว 17 เซนติเมตร และความกว้าง 2 มิลจำนวน 1 เส้นเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของความยาวของดิ้นสีนะคะ ความยาวของดิ้นสีจะตัดอยู่ที่ความยาว 18 เซนติเมตรจำนวน 1 เส้น เพื่อนๆจะใช้เป็นดิ้นสีขนาดไหน สีอะไรตรงนี้ก็ได้หมดเลยค่ะ เราไปดูวิธีการพับริบบิ้นกันเลย เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้ง 4 เส้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนกัน แล้วก็พับปลายริบบิ้น 1 ฝั่ง พับเข้าไปนะคะ โดยเว้นระยะห่างจาก 1 ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของมุมพับในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้น จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้น เมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะนำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 และสุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 ค่ะ แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามา ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 นะคะ จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงไปด้านบนขวา และเส้นที่ 2 ฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่3ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายเส้นที่4ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่1จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ และต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด6เส้นโดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่1เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ แล้วต่อไปค่ะเส้นที่2นำมาทับ เส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3เส้นที่5ทับเส้นที่4และสุดท้ายเส้นที่6ทับเส้นที่5เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบ6เส้นแล้ว ต่อไปนะคะเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ2เส้น เริ่มต้นการทำเส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดมือจับให้เพื่อนๆจับวางลงไปแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปค่ะเส้นสุดท้ายเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับนะคะ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบ2เส้นแล้วริบบิ้นที่เหลือด้านบน6เส้นเราจะลดให้เหลือเพียงแค่5เส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับนะคะ ก็คือเส้นนี้จับวางลงไป จากนั้น5เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดของมือจับเพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้สอดปลายเก็บเข้าไปเลย ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดมือจับเหมือนเดิมจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน และดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดมือจับจับแยกออกมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันปลายเส้นผูกแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ และต่อไปเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดมือจับเหมือนเดิมจับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้าย เส้นที่5นะคะ เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันและดึงให้กระชับเหมือนเดิม เมื่อสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมวนไปนะคะ จนกว่าแนวเส้นริบบิ้นจะกระชับมากที่สุดค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่5ที่เรานับนะคะ เริ่มต้นการนับค่ะ ก็คือเส้นที่1 2 3 4 และ 5 พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่5ที่นับ และเส้นต่อไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ3เส้น ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่5ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม และสุดท้ายเส้นที่3ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่5เหมือนกันค่ะ และจากนั้นนะคะริบบิ้นที่เหลือด้านบน5เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันและดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ และต่อไปเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายเหมือนกันค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่5โค้งเข้าหาตัวเลยค่ะ เราก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเช่นเดียวกัน จากนั้นเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เมื่อสอดครบทุกเส้นแล้วต่อไปเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ คลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกๆขนาด สอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางได้เลย และเมื่อเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และจะเป็นการสอดลอดผ่าน5เส้นทางด้านขวานะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็จะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดลอดผ่านเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และจะเป็นการสอดลอดผ่าน 5 เส้นทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ วิธีการสอดให้ง่ายนะคะ ให้เพื่อนๆสอดเข้าไปตรงส่วนของมุมปลายด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลายเส้นค่อนข้างที่จะโผล่ง่ายมากๆ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปด้านปลายด้านบนเลย และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมวนไปจนกว่าจะได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นสอดเก็บซ้ำอีกหนึ่งรอบ หยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน5เส้นทางด้านซ้ายนะคะ ในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ นอกจากการพับเหรียญโปรยทานแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานใหญ่ หรือการพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปทรงดอกกระเจียว แล้วก็ขอเพิ่มเติมค่ะ ก็ยังมีวิธีการพับกลีบกระทงใบตองแบบต่างๆนะคะ แล้วก็การทำกระทงใบตอง กระทงดอกไม้ กระทงกาบกล้วย เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบแล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง ค่อยๆดึงประคองเก็บมุมวนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นยับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็จะตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด เพื่อนๆจะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็เอาที่เพื่อนๆถนัดกันเลยนะคะ ตัดเก็บมุมนะคะ เพื่อนๆจะตัดเวียนขวาเวียนซ้ายตรงนี้ก็เอาที่เราถนัดค่ะ ตัดให้ชิดมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำใบนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นที่เราตัดเตรียมทำใบมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็พับครึ่งเส้นริบบิ้นนะคะ และกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะตัดตรงส่วนของมุมตรงกึ่งกลางนะคะ เริ่มต้นตัดจากฝั่งทางด้านขวานะคะ เป็นลักษณะรูปโค้ง เป็นลักษณะรูปใบไม้ค่ะ โค้งมากโค้งน้อย เว้ามากเว้าน้อยก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ หนึ่งฝั่งก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับด้านก็ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อเราตัดตรงส่วนของมุมใบได้ระยะตามที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำเส้นผูกมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คล้องตรงส่วนของเส้นผูกเข้าไปตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นก็ผูกปมมัดย้ำ1ครั้งค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของใบในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะเราก็จะประกอบตรงส่วนของใบนะคะ แล้วก็คั่วเข้าด้วยกันนะคะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆนำดิ้นสีมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็โค้งปลายดิ้นทั้งสองฝั่งเข้าหากันจัดระยะมุมให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็นำหลอดนมมาเลยนะคะ สอดเข้าไปตรงฝั่งที่เป็นมุมตรงค่ะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็สอดปลายด้านแหลมนะคะ เข้าไปตรงส่วนของรูตรงกลางจะมีรูกว้างรูเล็กนะคะ เราจะหันฝั่งรูเล็กขึ้นด้านบน แล้วก็ค่อยๆสอดตรงส่วนของปลายหลอดเข้าไปตรงกึ่งกลาง ค่อยๆหมุนลงไปค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะ ดึงย้อนลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดปลายหลอดขัดเข้าไปตรงกึ่งกลางของมุมดิ้นด้านบนนะคะ จากนั้นค่ะพลิกกลับด้าน เพื่อนๆก็มัดปมปลายดิ้นให้แน่นกันหลุดค่ะ มัดย้ำ1รอบถึง2รอบเป็นต้นไปนะคะ เราก็ดึงให้แน่นกันหลุดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าปลายดิ้นยาวจนเกินไปเพื่อนๆก็ตัดเก็บมุมออกสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ดึงย้อนขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็นำตรงส่วนของใบนะคะ มาประกอบเข้าเลยค่ะ โดยการนำตรงส่วนของเส้นผูกนะคะ มาผูกมัดตรงส่วนของมุมด้านล่างของปลายดิ้นนะคะ ตรงส่วนนี้ มัดย้ำ 2-3 รอบกันหลุดค่ะ เพื่อนๆจะวางในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้ถนัดนะคะ ปาขออนุญาตวางแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเวลาในส่วนของการทำใต้คลิปใต้กล้องค่อนข้างที่จะไม่สะดวกค่ะ ถ้าถือขึ้นด้านบนนะคะ มัดย้ำ 2-3 รอบเป็นต้นไป เมื่อตรงส่วนของมุมแน่นแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายปมที่เรามัดออก แต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตัดตกแต่งตรงส่วนของมุมใบให้ได้ระยะที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานมะปรางไข่ไก่ในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ